สวัสดีครับทุกท่านครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็มาทักทายนะครับและก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบ บาทนะครับสองสีรัชกาลที่เก้าตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเช่นเคยก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโดยการกด Subscribe นะครับและก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ทุกท่านครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขอนะครับอภัยทุกๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของช่องด้วยเพราะว่า คลิปที่แล้วนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับมาคอมเมนต์กันมากมายโดยเฉพาะนะครับคลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับคลิปรับซื้อเหรียญสองบาทสีเงินนะครับหรือแม้กระทั่งคลิปอื่นๆนะครับที่ผมได้ทำการประกาศรับซื้อลงไปนะครับโดยนะครับไม่ได้ให้ช่องทางในการติดต่อนะครับกับ เอฟ ซี กับนะครับทุกท่านไว้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็เนื่องจากว่านะครับผมส่วนหนึ่งนะครับต้องต้องขอชี้แจงนะครับต้องขออ่าแจ้งให้ เอฟ ซี ของผมได้ทราบก่อนว่านะครับช่องนี้นะครับช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนเนี่ยเป็นสาขานะครับเป็นช่องสำรองนะครับของช่องบรบือรักเหรียญครับทุกท่านครับผมช่องใหญ่คือช่องหลักนะครับเพื่อช่องใหญ่ช่องหลักมีปัญหานะครับผมก็เลยนะครับทำช่องสำรองขึ้นนะครับทุกท่านขอยืนยันว่าทำแค่ช่องเดียวครับผมช่องเดียวจริงๆครับคือช่องนี้ครับผมรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนช่องนี้แหละครับที่ทุกท่านนะครับกำลังดูนี่แหละครับผมทุกท่านครับก็ช่องทางการติดต่อนะครับอ่าช่องทางแรกก็คือแอดไลน์ที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับผมก็พอดีนะครับต้องขอชี้แจงสำหรับทุกท่านท่านใดที่แอดไลน์มาแล้วนะครับไม่สามารถค้นพบหรือหาเจอนะครับในระบบ ไอ ดี ไลน์ นะครับส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่านะครับผมก็ได้ไปทำการสอบถามร้านโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับเพราะว่าเขาเขาบอกว่าผมซิงโทรศัพท์ใหม่ครับเครื่องเดิมนะครับเป็นเครื่อง Oppo นะครับทุกท่านครับผมพอมาใช้เครื่องใหม่เครื่อง iPhone นะครับ iPhone สิบเอ็ด นี่นะครับสาเหตุที่เปลี่ยนเครื่องเพราะว่านะครับเพราะว่าอยากจะถ่ายคลิปนะครับหรือถ่ายรูปให้มีความชัดนะครับขึ้นเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับบอกว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายลงนะครับภาพไม่ค่อยชัดนะครับหรืออะไรหลายๆอย่างและก็ความสามารถนะครับในการทำงานของโทรศัพท์มือถือนั้นต่างกันนะครับก็ผ่อนมานะครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับผมทุกท่านก็ ก็เจียดเงินนะครับส่วนตัวที่มีนะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับทุกท่านได้ชมนี่แหละครับก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่แอดไลน์ ไอ ดี แล้วนะครับแอดไม่เจอหรือหาไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ซื้อขายกันแต่ครับทุกท่านครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ แอดไลน์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ส่งรูปนะครับเหรียญหรือคลิปวิดีโอมาช่องทางทางเพจ Facebook ก็ได้ครับโดยนะครับเข้าไปที่นะครับคำว่าค้นหาครับผมตรงค้นหานะครับเราก็พิมพ์คำว่านะครับผมรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับพิมพ์แบบนั้นเลยครับผมก็จะขึ้นมานะครับชื่อช่องเป็นเพจว่าบรบือรักเหรียญนะครับแล้วก็สแลชนะครับทับรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนนะครับเข้าไปที่ช่องนี้เลยครับทุกท่านครับผมเพจนี้แหละครับเพจ Facebook ที่เป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับของอ่า ของอ่า channel นะครับของ channel รับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยนี่แหละครับผมเพื่อที่จะ ส่งรูปนะครับเหรียญที่ผมได้ประกาศรับซื้อทั้งหมดนะครับตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายนี่แหละครับผมมาให้ผมดูนะครับผมทุกท่านครับก็ สามนะครับการโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ก็ใช้เบอร์เบอร์ที่ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ที่นะครับศูนย์หกสี่ครับแต่ว่านะครับการโทรศัพท์ติดต่อกันนะครับผมก็คือเราจะได้เห็นเพียงแค่เสียงเนาะทุกท่านครับผมก็อาจจะไม่ได้เห็นเหรียญนะครับแต่ก็ต้องใช้วิธีการนะครับสองวิธีข้างต้นก็คือแอดไลน์นะครับถ้าแอดไลน์ไม่ได้ก็คืออ่าเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook จะแน่นอนชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังตอบนะครับ ตอบอ่าให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ส่งเหรียญมาขายหรือมาประเมินราคาให้กับผมนะครับมากมายครับแต่ละวันก็เป็นหลายสิบคนครับผมทุกท่านครับผมหลายสิบคนจริงๆครับเพราะว่าผมทำสองช่องเนาะช่องนี้ก็คือทำขึ้นเพื่อมีเหตุฉุกเฉินแล้วครับสำรองโอเคนะครับทุกท่านเนาะเคลียร์นะครับต้องกราบขออภัยสำหรับคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับมีคำถามมามากมายนะครับว่า ผมทำช่องนะครับซื้อจริงหรือเปล่านะครับก็เกิดความสงสัยขึ้นนะครับใครก็สงสัยครับไม่ว่าใครก็สงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันครับถ้าผมเป็นลูกค้าครับผม ครับผมก็มาต่อกันที่นะครับ เหรียญที่จะทำการรับซื้อในวันนี้กันก็แล้วกันนะครับทุกท่านครับผมเหรียญก็คือเหรียญสิบบาทสองสีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่แหละครับตามที่เห็นอยู่ใน คลิปวิดีโอนี้เลยครับผมก็จะนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับที่ครั้งหนึ่งนะครับที่เรานะครับอาจจะเคยใช้งานมานะครับตรงนี้ก็นะครับปัจจุบันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมเราก็ยังนะครับเห็นหมุนเวียนอยู่ในระบบอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีขบวนการผลิตมากมายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญกว่านะครับ เอฟ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่าเหรียญครับต้องขออภัยด้วยครับถ้าใช้คำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับก็เป็นการพูดที่ไม่มีสคริปต์เนาะทุกท่านครับผม การผลิตนะครับเราไม่ต้องไปสนใจครับมากมายก่ายกองเหมือนกับปีอื่นๆนั่นแหละครับแต่นะครับวันนี้นะครับเหรียญที่มีราคาคือเหรียญที่อยู่ด้านซ้ายมือของจอนี่ครับเหรียญนี้ เหรียญที่ไม่มีราคาก็คือสองเหรียญนี้ครับนี่สองเหรียญนี้ครับผม นี่คือเหรียญหมุนเวียนนะครับที่ออกมานะครับ เอาเหรียญที่ไม่มีราคาก่อนนะครับเหรียญที่ไม่มีราคานะครับก็จะอยู่เนี่ยครับสองเหรียญนี้ครับผมนี่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหยิบใส่มือนะครับให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับที่ไม่มีราคาเพราะอะไรนี่ครับ ปกตินะครับปกตินะครับเมื่อจับใส่มือแล้วนะครับเนี่ยเอาด้านวัดจับใส่มือแล้วก็หมุน นะครับ พระเศียรของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะหันตัวด้านล่างแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยเหรียญนี้ก็เหมือนกันครับผม เหรียญนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย ปกติเนี่ยเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับจะมีสองด้านนะครับอันนี้เรียกว่าด้านก้อยนะครับ อันนี้เรียกว่าด้านหัวนะครับเนี่ย อันนี้หัว อันนี้ก้อยนะครับก้อย นี่แหละครับ แต่ครับ แต่เนี่ย เนี่ย แต่ เหรียญนี้ครับ ทุกท่านสังเกตดีๆ ทำไมถึงมีราคาครับ ผมประกาศรับซื้อเพราะอะไรนะครับสังเกตดูดีนะครับนี่ครับผม อันนี้ครับจับใส่มือครับผมนี่ด้านวัดนะครับหรือหรือด้านก้อยครับผม ด้านวัดหรือด้านก้อยครับเมื่อจับใส่มือแล้วก็หมุน เนี่ย เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับนี่ครับ เนี่ย ทุกท่านครับ เห็นอะไรไหมครับ บางท่านก็จะคิดว่าเอ้าผมเอาเหรียญอะไรนะครับมาเล่นมายากลหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับ ทุกท่านครับนี่คือเหรียญ Error Coin ครับ เหรียญที่มีแค่ด้าน ก้อย สองด้าน เหรียญที่มีแค่ด้านก้อยครับไม่มีด้านหัว นี่ครับเนี่ย อันนี้ดูสิครับเนี่ยดูนะครับดูที่ขอบครับผมดูที่ขอบนะครับ ขอบนะครับเดิมธรรมชาตินะครับผมไม่มีการ ไม่มีการเกียร์หรือไม่มีการผ่าประกบหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเนี่ยครับเนี่ย ดูความเดิมๆนะครับเนี่ยขอบดูอะไรครับเนี่ยนี่ครับ ขอบธรรมชาติครับ ดูเหรียญก็รู้ครับว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมานะครับ ทุกท่านครับ เนี่ยครับเนี่ย เป็นเหรียญที่นะครับ ผมได้มาจากการยิงประมูลนะครับของ ร้านใหญ่ร้านหนึ่ง นี่ครับ เนี่ย ก็มีคนหาของส่งขายให้เขาเหมือนกัน เขาก็เอากล้องส่องเพชรนะครับส่องเนี่ยกล้องส่องพระส่องไม่ถึงครับต่อกล้องส่องเพชรครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ทุกท่านครับราคามันสูง ราคาสูงเพราะว่าเป็นเหรียญที่แปลกนะครับเป็นเหรียญที่แปลกเป็นเหรียญที่หายากด้วย ถ้าใคร เล่นไม่เป็นนะครับ อย่าถ้านักสะสมมือใหม่นะครับถ้าดูไม่ดีนะครับถ้าดูไม่เป็นนะครับอย่าเล่นครับอันนี้ก็คือด้วยความหวังดีนะครับ จากผมนะครับอย่าเล่นนะครับผมอย่าเล่นเด็ดขาดครับ เพราะว่าแบบนี้นะครับราคาสูงแล้วก็ มีการปลอมแปลงด้วยครับเนี่ยมีการปลอมแปลงนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ในกลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับมือใหม่ที่เข้าไปนะครับชอบเหรียญพวกนี้เหรียญตลกเนี่ยเหรียญ error coin เนี่ย แล้วก็ไปซื้อ ปรากฏว่านะครับโดนกันเป็นแถบครับโดนเหรียญปลอมครับผม นะครับ เนี่ย เพราะว่าดูไม่เป็นครับเนี่ย ถ้าเหรียญปลอมนะครับมันก็จะออกเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับผมใหม่ๆแล้วก็ปีใหม่ๆครับ ปีใหม่ๆ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ เหรียญพวกนั้นน่ะก็จะมาผ่านะครับขอบนะครับแล้วก็เกียร์ หรือบางครั้งก็ก็ผ่าเอาเหรียญหนึ่งออกมาเลยครับเนี่ยผ่าเอาเหรียญหนึ่งออกมาเลยแล้วก็มาประกบกันนะครับแล้วก็ตัดตัดเอาขอบเนี่ยของอีกเหรียญหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือ เทคโนโลยีทุกวันนี้ครับทุกท่านน่ากลัวมากนะครับ ผมถึงบอกไงว่าถ้าใครเล่นไม่เป็นอย่าเล่นครับ เนี่ย นะครับ นะครับ บางท่านนะครับเซียนๆว่าว่าดูขาดแล้วนะครับ แต่พอได้ละเหรียญมาจริงๆนะครับเป็นเหรียญปลอมนะครับ มีรอยมีอะไรนะครับเนี่ยดูตรงขอบอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้เหรียญจริงนะครับเหรียญแท้ครับผมเนี่ยเหรียญแท้ครับอันนี้ผมซื้อมาราคาสูงมากนะครับเนี่ย เพื่อมาทำคลิปนะครับเนี่ยซื้อมาเพื่อมาทำคลิปนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ error coin ประเภทหนึ่งนะครับที่มีแค่ด้านเดียววงการเรียก ก้อยๆนะครับแต่ถ้านะครับทุกท่าน ถ้ามีเฉพาะด้านนี้นะด้านเดียวนะครับวงการเขาเรียกสิบบาทหัวหัวครับ ถ้าท่านไหนมีนะครับเนี่ย ขอเป็นเหรียญแท้นะครับถ้าท่านไหนมีนะครับผมเนี่ย ก็นะครับผมรับซื้อนะครับถ้าท่านไหนมีครับผม ผมดูออกนะครับเหรียญแท้เหรียญปลอมครับผมเพราะว่าผมเพราะว่าผมก็เคยโดนมาเหมือนกันครับผมผมเลยดูออกครับ ผมมีวิธีการดูนะครับวิธีการส่องด้วยครับผมนะครับ ย้ำนะครับเหรียญปลอมไม่ต้องส่งมานะครับทุกท่านครับผมขอเป็นเหรียญแท้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ สภาพผ่านใช้ครับไม่ต้องสงสัยเลยครับเนี่ย ดูผิวเหรียญดูเนื้อเหรียญก็ได้ครับง่ายๆครับผมเนี่ยมีการเจอครับเนี่ยมีการเจอจริงๆครับเนี่ยเหรียญพวกนี้นะครับมีการปั๊มแล้วก็ผลิตผิดพลาดมาตั้งแต่การนะครับออกใช้ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย แต่เราไม่สังเกตเท่านั้นเองครับก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปในหลายคลิปนะครับเหรียญบาทพระเศียรตรงอะไรประมาณนี้ครับผม เหรียญที่มีราคามีค่า เราไม่หยิบขึ้นมาดูมาสังเกตนะครับไม่ดูคลิปดูอะไรดูคลิปแล้วก็ ซื้อของนะครับได้รับเงินทอนมาก็ไม่สังเกตกันเท่านั้นเองครับใครมีนะครับทุกท่าน ตอนนี้ครับราคาเหรียญพวกนี้ตกลงมาแล้วครับ สภาพแบบนี้ผมซื้อให้เหรียญละ สามพัน ครับ ถ้าสวยๆ ห้าพัน นะครับ ถ้าสวยๆไม่ผ่านใช้ก็หลักหมื่นครับทุกท่านครับผม หลักหมื่นครับ ประเมินตามสภาพนะครับผมก็ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปกตินะครับ หมุนแล้วนะครับ หน้ากับหลังก็จะมีสองด้านแบบนี้แล้วก็พระเศียรกลับ ไม่มีราคานะครับ การผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญครับ ยังพบเจอในระบบมากมายครับ เหรียญนี้มีมูลค่า สิบ บาทครับ เท่าหน้าเหรียญนั่นแหละครับ ถ้ามีไม่ต้องส่งมานะครับ ถ้าปี สามเจ็ด ธรรมดาครับ ขอเป็นเหรียญนี้ครับเนี่ย สิบ บาทก้อยๆครับผม ถ้าท่านไหนมี ส่งรูปนะครับ มาประเมินราคาตามช่องทางนะครับ ที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อากาศหนาวแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม